สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาปะกับไอ้เจมส์เราและนายกันยังเกยนะครับนอนี่วันนี้ผมมีนี่ ฟักมนวันนี้ผมจะแยะไอ้อย่างกินคือพอไปท่าพอกันเลยครับ อย่างแรกที่ผมจะแยะเลยนะครับคือปอกเปียกแบบฟักมูลก็ว่าฟักขี้หมูเขานะครับปอกเปียกเลย ปอกเสร็จเรามาซอยเราเอาเม็ดในมันออกเราไปล้างให้สะอาดสะอาดนะครับล้างแล้วก็ไปพักไว้ก่อน แล้วเราก็มาเริ่มตำพริกกันเลยครับพริกหอมขาวหอมแดงข่านะครับเนาะและติขาดบ่ได้ที่ผมเนี่ยนะครับ ต้องมีบักแขวนตัวนะครับเนาะตำใส่ลงไปตำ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 ไปเลยครับ ภาพอาจจะจ้าหน่อยเนอะผมภาคมาจ้าง <laughs> ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ตำตำตำ ตำให้มันเรียกๆตำตัวโยกตัวไปเรื่อยๆเอาตำไปเรื่อยๆโยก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 ไปเรื่อยๆครับพอโตพอกะปิลอดินดะดินดาวตำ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 โอ้ย ปวดแขนหมดครับนี่ตำไปเรื่อยๆตำให้มันเรียกเนาะ เนาะตำมือนะมือไหวมันนานเรียกฮะ แล้วเขาก็ใส่กะปิกันลงไปเลยครับ ใส่กะปิลงไปแล้วก็ตำตำตำ ตำไปเรื่อยๆอ่า ตำหมก พอให้พอดีพอละ เจ็บแขนละอ่ะได้ละครับผม เขาก็ได้พริกที่เขาไปใส่แกงละ วันนี้ที่ผมเนี่ยจะใส่หมูสามจั่นนะครับซอยหมกง่ายหมกดีนะใส่ลงไป แล้วก็มาซอยหอมป้อมต้นหอมกันไปมาเสร็จเรียบร้อยมาดังไฟแหม ควันกุกควันกุ้ม ดังไฟเรียบร้อยเขาก็มาตั้งหม้อเลยครับอืม พอควันแล้ว ใส่น้ำมันลงไป ใส่ใส่ใส่น้ำมันไม่ต้องนักนะครับพอให้พอดีพอละใส่น้ำมันลงไป พริกที่เขาตำตะกี้นะครับเอาลงไปคั่วเลยคั่วมันหอมหอม แล้วก็เอาจิ้นหมูที่เขาซอยตะกี้นะครับเนาะใส่มันนักบลายนะครับบะปอมักจิ้นใส่ลงไปคั่วกับพริกแหมกำ คั่วไปคั่วไปเรื่อยๆนะครับเนาะ หมกหมูใกล้จะสุกนะครับเนาะแล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่ให้มันท่วมจิ้นหมูเห็นน้อยก็พอละ โหโหโหนักล่ำละนักล่ำละนักล่ำอ่ะโหโหพอย่างอ่ะเอ้ย แล้วก็นั่งพอไฟนะครับไฟลู่จะมอด โกนโกนโกนน้ำเดือดแล้วก็นอ ใส่บะฟักขี้หมูก็ฟักมนของเฮาลงไปเลยครับ ใส่แล้วก็โกนโกนโกน พอจนน้ำมันเดือดครับบ่าฟักเฮาสุกแล้วก็ใส่ใบบักกูดใส่ผักชีต้นหอมของเฮาลงไปใส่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 ลงไปเลยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปเอามากินด้วยกัน มาครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกัน นี่ อืม พี่น้องครับ อืมลำครับ เตือนนะ พ่อแม่พี่น้องอยากให้เจมเนี่ยอย่างกินให้พอ กดคอมเมนต์บอกกันตัวนะครับเนอะวันนี้เอเจมขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
เอเจมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับเนอวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม